สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรในวันนี้นะครับผมขอนำเสนอหัวข้อหนึ่งที่เห็นการถกเถียงในอินเทอร์เน็ตมาพอสมควรนะก็เลยอยากจะชวนมาเจาะๆแล้วก็ตบๆดูซิว่าประเด็นเนี่ยมันสามารถเอามาพูดคุยในแง่ไหนได้บ้างนะครับนั่นก็คือเรื่องความเก่งของไคงาคุนั่นเองนะครับความเก่งของไคงาคุเนี่ยถ้าเกิดว่าใครดู movie มาแล้วเราก็จะเห็นว่าเขาเป็นข้างขึ้นลำดับที่6นะครับซึ่งไอการเป็นข้างขึ้นลำดับที่6นี่แหละมันทำให้เกิดข้อกังขาต่างๆนานามากมายเลยครับว่าไอคนเนี้ยสุดท้ายแล้วมันเหมาะกับการเป็นข้างขึ้นจริงๆหรือเปล่าว่าแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่เหมาะกับการเป็นข้างขึ้นมันเป็นข้างแรมดีกว่าไหมอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะมีประเด็นหลากหลายเนาะซึ่งที่จริงแล้วถ้าคิดในมุมของความไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายเนาะเราสามารถเอาสเกลของตัวละครที่เกี่ยวข้องกับไคงาคุเนี่ยมาแบบเทียบกันได้แล้วไอ้ตัวที่มันสุดโต่งไปเลยอย่างนี้พวกข้างแรมอ่อนๆนะครับลำดับท้ายๆก็คือสู้ไคงาคุไม่น่าจะได้อยู่แล้วอันนี้ก็ตัดไปนะครับหรือกระทั่งข้างขึ้นลำดับต้นๆอย่างโคคุชิโบโดมะอาคาสะอะไรพวกนี้เนาะเขาจะเก่งกว่าไคงาคุแบบโคตรๆเลยนั่นเองครับซึ่งที่เหลือก็อาจจะเป็นตัวแบบใกล้ๆเคียงนะครับข้างแรมต้นๆแล้วก็ข้างขึ้นปลายๆอย่างนี้เนาะโดยต้องบอกก่อนนะครับว่าแม้จะเป็นหัวข้อการแบบว่าคุยๆเมาท์มอยวิเคราะห์กันแต่ว่าก็มีสปอยเนื้อหาของใน movie ที่ถ้าเกิดว่าป่านนี้ใครยังไม่ได้ดูนะครับก็ไปดูมาก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยมาดูคลิปนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหาของทีละอันกันนะครับว่าเรื่องราวความเก่งของไคงาคุเราสามารถที่จะวิเคราะห์กันในส่วนไหนได้บ้างครับซึ่งอันที่1เลยเราก็ต้องมาดูจากประเด็นว่าเขาสู้กับเซนอิสึในปราสาทไร้ขอบเขตนะครับโดยที่ว่าการต่อสู้ในปราสาทไร้ขอบเขตนะผมก็รู้สึกว่าแต่ละอันแต่ละอันมันก็แบบมีการจับคู่กันได้ตรงจุดตรงจุดเหลือเกินนะครับชิโนบุไปเจอโดมาทันจิโร่ก็ไปเจอกับอาคาสะไปเจอแบบอริเก่ากันทั้งนั้นเลยเนาะส่วนเซนอิสึก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นนะครับเขาก็ได้เดินทางมาเพื่อเจอกับไคงาคุโดยที่ว่าเขาก็ตามรอยได้อยู่แล้วกับการที่เสียงมันอยู่ทางนี้นะเดี๋ยวฉันจะต้องไปเจอกับแกและแกเองก็อยากจะเจอกับฉันใช่ไหมซึ่งการเจอกันครั้งนี้นะครับก็แน่นอนครับผมสไตล์ของดาบพิฆาตอสูรมันก็ต้องมีเรื่องของการประคารมเพื่อให้ความปากแซบนี้มีผลต่อการต่อสู้ได้เล็กน้อยนะครับคือเรื่องของไคงาคุประวัติอะไรพวกนี้ของเขานะผมจะทำในคลิปที่พูดถึงเรื่องการเป็นศัตรูเป็นหลักครับผมแต่ว่าถ้าเอาคลิปเนี้ยเราพูดถึงแค่ความเก่งของเขาอย่างเดียวนะก็ต้องมีแค่เรื่องความเก่งของเขาแล้วก็การต่อสู้ของเขาในเชิงของการตัดสินกับเซนอิสึเลยความเก่งของเขานะครับก็ต้องบอกว่าของจริงการต่อสู้กับเซนอิสึในครั้งนั้นนะครับเขามีการใช้ปราณอัศนีในเชิงของการเป็นมนต์อสูรโลหิตด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอำนาจการทำลายล้างมันก็จะเพิ่มขึ้นเยอะแล้วก็มีความน่ากลัวนะครับกับการที่ว่าเซนอิสึโดนเข้าไปเนี่ยด้วยรูปแบบปราณสมมติถ้าเป็นไคงาคุที่เป็นตัวมนุษย์มาต่อสู้กับเซนอิสึในลักษณะเนี้ยเชื่อเลยว่าความเสียหายจริงๆมันจะไม่ขนาดที่สู้กันในปราสาทไร้ขอบเขตในฐานะที่ไคงาคุเป็นอสูรตัวนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยปราณอัศนีที่ฟันไปแล้วก็ไอแรงฟันตัวนั้นมันสามารถไปทำให้ผิวหนังของคนที่โดนเนี่ยมีความเสียหายเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนู่นนี่เหมือนเป็นรอยร้าวฟ้าผ่าอะไรแบบนี้นะครับมันก็มีความร้ายตรงนี้แล้วทีนี้เนี่ยเซนอิสึก็ใช้คำว่าโดนไปหลายขนาดเหมือนกันนะคือก็เสียหายเยอะโดยการต่อสู้ในลักษณะนี้แล้วเซนอิสึก็มีการใช้ปราณอัศนีกระบวนท่าที่1ตอบโต้ไปตอบโต้มานะครับด้วยการใช้สายฟ้าฟาดแบบรัวกี่ครั้ง6ครั้ง7ครั้ง8ครั้งอะไรพวกนี้ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเซนิสึก็ใช้คำว่าสู้ไม่ได้นะครับในปลายทางก็คือว่าเซนิสึร่วงไปแล้วแล้วตอนนั้นไคงาคุมันก็กำลังจะประกาศชัยชนะแล้วโดยหารู้ไม่เลยว่าเซนิสึมีท่าไม้ตายสุดยอดที่เป็นกระบวนท่าที่คิดขึ้นมาเองนะครับนั่นก็คือปราณอัศนีสายฟ้าฟาดเทพโฮโนอิคาซึจินะครับซึ่งอันนี้เนี่ยการโจมตีแค่ดอกเดียวนะครับสามารถสังหารไคงาคุได้โดยง่ายเลยใช่ไหมซึ่งอันนี้ก็เป็นช่วงเวลาความพ่ายแพ้ของไคงาคุนะครับคือเรากำลังพูดถึงความเก่งเนาะเพราะฉะนั้นแล้วไอ้แง่ของการขี้แพ้ชวนตีที่บอกว่าเนี่ยสุดท้ายแล้วกูกับมึงก็ต้องตกลงไปตายทั้งคู่นะถือเป็นการเสมอเว้ยกูไม่ได้แพ้อะไรพวกนี้ถ้าตัดประเด็นตรงนี้ไปนะครับก็จะได้เห็นว่าไคงาคุเนี่ยสุดท้ายแล้วเขาก็ยังสามารถโดนการโจมตีในรูปแบบนี้ของเซนิสึเล่นงานได้ครับซึ่งอันนี้นะครับใช้คำว่าเป็นจุดตัดที่ว่าไคงาคุก็คือไม่สามารถหลบการโจมตีไม่สามารถป้องกันการโจมตีอะไรใดๆนี้ของเซนิสึได้เลยมันก็สมกับเป็นท่าที่เซนิสึเนี่ยคิดค้นขึ้นมาเองแล้วก็กะว่าจะใช้ต่อสู้ร่วมกับแกสักหน่อยนึงนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องมาใช้ในการสังหารศิษย์พี่แบบนี้เซนิสึเองก็คงเจ็บปวดใจไม่น้อยนะครับแต่ก็ต้องทำเนาะโดยพอไคงาคุพ่ายแพ้โดยสมบูรณ์แล้วตรงนี้เซนิสึก็ได้รับการช่วยเหลือโดยมียูชิโร่มาช่วยโดยตรงนี้นะครับก็จะเอาประโยคของเซนิสึกับยูชิโร่มาวางเทียบกันได้แล้วนะครับเซนิสึเนี่ยพูดจาแบบว่าดูถูกไคงาคุไว้ประมาณหนึ่งนะดูแกจะดีใจสินะที่ได้เป็นข้างขึ้นลำดับที่6ที่มาอุดรอยรั่วของไอ้พวกอสูรจันทราแบบนี้ส่วนของยูชิโร่เนี่ยก็จะมีการพูดในแง่ของความแข็งแกร่งอีกแบบหนึ่งว่าถ้าเกิดว่าไอ้อสูรตนเนี้ยมันมีการฝึกฝนฝีมืออีกสักเป็นปีแล้วก็นะยังไงก็ตามเซนิสึไม่มีทางชนะได้แน่ซึ่งอันนี้เรากำลังพูดในความเป็นไปได้ในความหมายก็คือว่าถ้าเกิดว่าไคงาคุมันเป็นอสูรนานกว่านี้อีกปีนึงถูกปะเซนิสึก็คือไม่มีทางชนะได้เพราะในแง่ของการพัฒนาฝีมือการมีมนต์อสูรโลหิตด้วยการมีพลังฟื้นฟูอย่างเงี้ยนะครับคือเวลา1ปีเท่ากันการเติบโตความแข็งแกร่งมันก็จะทิ้งห่างกันทำให้เซนิสึเนี่ยอาจจะพ่ายแพ้ไคงาคุได้ง่ายกว่านี้หรือต่อให้มีท่าไม้ตายเมื่อกี้นะครับเทพสายฟ้าโฮโนอิคาซึจิเนาะกระบวนท่านั้นก็อาจจะโจมตีแบบไม่โดนไคงาคุแบบเต็มๆแล้วมันก็มีแค่2อย่างที่จะรอดก็คือหลบได้หรือป้องกันได้นั่นก็คือเป็นปัจจัยที่ว่าไคงาคุก็คืออาจจะรอดจากการโจมตีสุดยอดนั้นของเซนิสึได้นะครับคืออันเนี้ยอย่างที่บอกว่าพูดในแง่ของความเป็นไปได้แต่เราจะไม่เอามาเป็นข้ออ้างนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไคงาคุก็พ่ายแพ้ให้กับเซนิสึอยู่ดีเพราะไม่อย่างนั้นตัวเนี้ยเราก็อ้างได้หมดแหละครับว่าถ้ามุซันอยู่ไปอีกสัก500ปีเขาก็อาจจะมีวิธีการมาจัดการกับพวกหน่วยพิฆาตอสูรถ้าโคคุชิโบอยู่ไปอีกสัก800ปีอะไรพวกเนี้ยคือมันอ้างได้หมดว่าอีกหลังจากเนี้ยเป็นยังไงอะไรพวกนี้แล้วพวกอสูรก็จะไม่พ่ายแพ้ต่อหน่วยพิฆาตอสูรนะครับแต่ว่าเราตัดข้ออ้างทิ้งไปให้หมดเอาแบบปัจจุบันขณะมาคุยกันเท่ากับไคงาคุพ่ายแพ้เซนิสึได้ด้วยประการฉะนี้และคราวนี้เรามาดูหัวข้อต่อมากันบ้างนะครับว่าการเป็นข้างขึ้นลำดับที่6ของไคงาคุเนี่ยมันมีประเด็นตรงไหนทบๆเข้ามาพูดคุยกันได้บ้างครับคือการเป็นอสูรของไคงาคุเนาะมันก็เป็นอะไรที่เราสามารถพูดเปรียบเทียบติดตลกได้เหมือนกับที่เราเล่นกันว่าบริษัทมุซันประกันภัยใช่ไหมถ้ามุซันประกันภัยคือบริษัทแล้วเขาก็รับพนักงานมาเท่ากับการให้เป็นอสูรใช่ไหมพนักงานคนนั้นก็อาจจะเป็นแค่สตาฟคนหนึ่งที่อยู่ในบริษัทมาอย่างยาวนานแต่ว่า บริษัทนี้นะมีหน่วยงานที่เป็นระดับ C level พวกแบบข้างขึ้นข้างแรมอะไรพวกนี้ 12 ตำแหน่งนะจ๊ะตัวเธอ ถ้าเธอเป็น staff ธรรมดาแล้วเธอเบื่อเป็นแค่ officer อย่างเดียวไม่เอาแล้วใช่ไหมอยากขึ้นเป็นระดับ chief ระดับ manager อย่างนี้ก็ค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาเป็น 12 อสูรจันทราสิจ๊ะซึ่งสมมุติว่าวันนี้ท่านผู้ชมเปิดบริษัทแล้วบริษัทของท่านผู้ชมเนี่ยไม่มีตำแหน่งเซลล์เลย แล้วก็มีตำแหน่ง sales manager นะแต่ไม่มีตำแหน่ง sales officer อย่างนี้ท่านผู้ชมรับเซลล์คนหนึ่งเข้ามาแล้วคนคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นแบบพนักงานขายที่เก่ง ดั้งเดิมแล้วเขาควรจะเป็นแค่ sales officer ก่อนถูกปะแต่ทีนี้ด้วยตำแหน่งของ sales manager ที่มันว่างพอดีนะครับพนักงานที่รับเข้ามาตอนนั้นก็ได้กลายเป็น sales manager ไปเลย ซึ่งตัวนี้อธิบายความเป็นไปของไคงาคุได้แหละครับว่าเขามาเป็นอสูรแล้วเนี่ยตำแหน่งข้างขึ้นมันว่างพอดีเขาก็เลยได้เป็นข้างขึ้น แล้วก็ให้เป็นข้างขึ้นลำดับที่6เนาะโดยผมเชื่อเลยว่าถ้า timing ตอนนั้นนะมุซันยังให้มีข้างแรมอยู่ใช่ไหมผมว่าไคงาคุก็อาจจะไปแทนข้างแรมตัวใดตัวหนึ่งได้ก็ได้นะครับคือตรงนี้ค่อนข้างชัดว่าพอเป็นอสูรได้ไม่นานเขาก็มีการไต่เต้าขึ้นมาเป็นข้างขึ้นได้ ด้วยการว่างของตำแหน่งมากกว่าจะเป็นด้วยฝีมือนะครับผมแล้วทีนี้มันก็จะมีตำแหน่ง 5 ที่ว่างแล้วทำไมไคงาคุไม่ขึ้นเป็น 5 เลยล่ะคืออันเนี้ยมันเป็นความเหลื่อมของอันนี้เป็นข่าวที่ผมได้ยินมานะเขาบอกว่าช่วงที่มีการเซตศึกสุดท้ายเนี่ยนะครับตัวไคงาคุเนี่ยถูกเซตเป็นข้างขึ้นลำดับที่ 6 แล้วแต่ว่ามันจะมีช่องว่างลำดับที่ 5 ที่ดั้งเดิมอาจารย์เคเนี่ยเขากะว่าจะเขียนตัวละครตัวหนึ่งขึ้นมาให้มาอยู่ตำแหน่งข้างขึ้นลำดับที่ 5 แล้วตัวนี้นะครับโดยการที่ไคงาคุเป็นข้างขึ้นลำดับที่ 6 ไปแล้วแล้วเขาไม่มีเวลามา setting ข้างขึ้นลำดับที่5เนาะมันก็เลยเป็นตำแหน่งที่ว่างขึ้นอ่ะซึ่งว่างตำแหน่งเดียวตรงนี้ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับถ้าเกิดว่าไคงาคุมันแสดงผลงานได้ดีกว่านี้ก็เป็นข้างขึ้นลำดับที่ 5 ไป pure ๆเลยก็ได้แล้วทีนี้ข้างขึ้นลำดับที่ 6 ก็จะว่างอีกรอบหนึ่งอันนั้นก็ไม่น่าจะใช่ปัญหาใช่ไหมคือตรงนี้ไม่ว่าจะอะไรยังไงก็ตามเนี่ยเราก็สามารถพูดได้เต็มปากนะครับว่าการที่ไคงาคุเขาได้มันเป็นข้างขึ้นอย่างนี้นะครับมันเป็นข้างขึ้นในลักษณะของตำแหน่งที่ว่างมากกว่าจะเป็นที่ฝีมือเพราะว่ายังไม่ได้มีการพูดถึงเลยว่าไคงาคุเนี่ยเขามาเป็นอสูรที่แบบไต่เต้าอะไรพวกนี้ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับตำแหน่งว่างแล้วก็ได้ตำแหน่งมาพอดีแล้วก็เมื่อกี้ก็พูดแล้วนะครับว่าถ้ามีเวลาสัก1ปี2ปี3ปีในฐานะอสูรเขาก็อาจจะพัฒนาฝีมือจนไปแบบท้าตีกับพวกข้างขึ้นที่อยู่ลำดับสูงกว่าก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันแต่จะชนะหรือไม่แพ้แล้วจะถูกกินหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วคราวนี้ผมก็จะพามาดูในหัวข้อต่อมาที่อยากคุยนะคือเรื่องความเก่งของเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าเทียบในมุมของณจุดปัจจุบันที่เขาเป็นอยู่นะครับเขาเก่งขนาดไหนล่ะผมบอกเลยนะว่าถ้าเป็นข้างขึ้นลำดับสูงๆอ่ะคือผมให้ก่อนเลยนะตั้งแต่ข้างขึ้นที่1ถึง5นะครับผมคิดว่ายังไงก็ตามไคงาคุณเวลานั้นน่ะไม่มีทางฝีมือเทียบเท่าได้เลยครับผมเพราะฉะนั้นตัดไปให้หมดตัวที่พอจะเอามาคุยได้ก็น่าจะเป็นข้างขึ้นลำดับที่6นะครับแล้วก็จะมีข้างแรมที่ผมขอยกเอ็นมุแล้วก็รุยมากันแล้วกันเนาะของรุยนะครับผมเผื่อใครไม่รู้นะเพราะว่ารุยเนี่ยเขามีประเด็นว่า เขาอะมีการแบ่งเลือดของตัวเองให้กับพวกอสูรแมงมุมตัวอื่นเพื่อสร้างครอบครัวนู่นนี่มันก็เลยทำให้สเกลพลังของเขาเนี่ยมัน drop ลงมาแล้วก็ถ้าเอาฝีมือที่มุซันประเมินนะครับถ้าเอาพลังของรุยเต็มสเกลเนี่ยไม่ใช่แค่ข้างแรมที่5แน่ๆเขาจะเก่งเทียบเท่ากับข้างแรมที่1หรือแบบไต่ไปถึงข้างขึ้นได้เลยทีเดียวเชียวนะครับพอดีติดสร้างครอบครัวไปหน่อยนะครับก็เลยไม่ได้แสดงศักยภาพตรงนั้นเพราะฉะนั้นแล้วจะเหลือผู้ท้าชิงเป็นรุยเอ็นมุกิวทาโร่และก็ดาคินะครับผมในฐานะข้างขึ้นที่6เหมือนกันนะครับอันนี้ขอตัดเลยกันแล้วกันเนาะกิวทาโร่ขอเอาออกนอกสมการเลยครับผมเพราะว่าที่จริงถ้ามองกิวทาโร่ที่ไม่มีดาคินะครับอันนี้ผมคิดว่าศักยภาพในการต่อสู้ของเขาไม่ได้แพ้เกียโกะเลยนะแต่ว่ามีประเด็นเรื่องน้องสาวเข้ามาก็เลยรู้สึกว่าเขาเนี่ยเลือกที่จะอยู่ข้างขึ้นลำดับที่6คู่กับน้องสาวของเขาไปแบบนี้อะไรเงี้ยนะครับแต่ฝีมือกิวทาโร่ถ้าเอาสู้กับไคงาคุในฐานะที่ว่าไคงาคุยังเป็นอสูรไม่ถึง100ปีเนี่ยผมว่ายังไงก็ตามสู้กิวทาโร่ไม่ได้แน่ๆเนาะอ่ะเหลือผู้ท้าชิง3คนนะครับเป็นดาคิเอ็นมุแล้วก็รุยนั่นเองซึ่งถ้าเอาความแข็งแกร่งของไคงาคุมาเปรียบเทียบกับอสูร3ตัวนี้เราก็ต้องดูว่าอสูร3ตัวเนี้ยเขาเคยมีประวัติการต่อสู้อะไรยังไงนะครับรุยถ้าเอาพลังเต็มสเกลตอนนั้นเลยเนี่ยคือเป็นไปได้ว่าน่าจะต่อสู้กับกิยูที่สังหารเขาได้สูสีกว่านี้นะครับแต่อย่างที่บอกว่าด้วยการแบ่งพลังของเขามันก็เลยเป็นประเด็นว่าพลังของรุยอาจจะไม่เต็มที่ก็เลยพ่ายแพ้ให้กับกิยูง่ายๆเหลือเกินเท่ากับว่ารุยก็อาจจะมีความสามารถในการต่อสู้อาจจะฉิวเฉียดกับเสาหลักแต่ด้วยการที่เป็นเสาหลักปัจจุบันเนี่ยคิดว่ารุยยังไงก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะได้เพราะฉะนั้นฝีมือของรุยก็ให้เกือบๆถึงเสาหลักกันละกันเนาะแล้วทีนี้เอ็นมุล่ะครับผมเอ็นมุนะครับผมอ่ะอยากจะให้ความลำเอียงกับรุยนิดนึงตรงที่ว่าถ้ารุยเขาเป็นอย่างที่มุซันบอกว่าเขาแข็งแกร่งมากๆอาจจะไต่ๆไปถึงข้างขึ้นได้แบบนี้นะครับก็เป็นไปได้ว่ารุยก็อาจจะเหนือกว่าเอ็นมุแล้วเอ็นมุในบทบาทที่เขามาอยู่ในมุเกนเทรนเนี่ยเขาก็จะพ่ายแพ้ให้กับอิโนสุเกะแล้วก็ทันจิโร่เนาะที่ไปสามารถตัดคอตรงหัวรถตรงหัวกระบวนรถได้นะครับแต่ทีนี้มันก็จะมีเรื่องของเซนิสึที่คอยโจมตีในส่วนของร่างกายที่เป็นรถไฟไปแล้วแล้วก็จะมีเรนโงคุที่ก็ support การโจมตีให้รถไฟมันเสียกระบวนได้เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอ็นมุเนี่ยฝีมือก็คือพอทัดเทียมกับพวกทันจิโร่ณเวลานั้นที่ก็แข็งแกร่งมากกว่าตอนของรุยแล้วแต่ทีนี้ความสามารถของเขามันก็มีอัปเกรดก่อนจะมาถึงมุเกนเทนนิดนึงนะครับอ่ะผมก็ยังมองว่าอาจจะอ่อนกว่ารุยก็ได้นะครับอ่ะอันนี้ก็ต้องแล้วแต่มุมมองเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเอ็นมุก็ถือว่าอ่อนกว่ารุยแล้วก็รุยที่พ่ายแพ้กับเสาหลักอยู่ดีตรงนี้ก็จำไว้เดี๋ยวเราไปสรุปกันอีกทีนึงว่าแล้วกับไคงาคุแล้วเป็นยังไงนะครับต่อมาผมให้เป็นข้างขึ้นลำดับที่6อย่างดาคินั่นแหละครับที่ว่าเขาเองเนี่ยครับถ้าเกิดว่าต่อสู้กับเสาหลัก 1-1 อันนี้ชัดเจนแล้วนะว่าเขาสู้ไม่ได้เอาแค่ว่าเจออุซุยเข้าไปเนี่ยก็ถือว่าสู้ไม่ได้แล้วนะครับแล้วเสาหลักคนอื่นๆเนี่ยถามว่าฝีมือจะหนีจากอุซุยมากไหมถ้าเทียบกันในสเกลของการต่อสู้กับ12อสูรจันทราเนี่ยผมว่าไม่หนีกันเยอะขนาดนั้นหมายความว่าดาคิเองก็ไม่น่าจะสู้เสาหลักหลายๆคนได้เพราะฉะนั้นแล้วด้วยตัวดาคิเดี่ยวๆนะครับผมคิดว่าก็ไม่น่าจะสามารถต่อสู้กับเสาหลักได้โดยตัวนี้มันก็จะมีประเด็นเล็กๆน้อยๆที่มีการพูดเอาไว้ว่าทันจิโร่อิโนสุเกะเซนิสึแล้วก็อุซุยเนาะมาต่อสู้กับข้างขึ้นลำดับที่6ตอนนั้นกิวทาโร่ก็มีการพูดไว้ว่าฉันกินเสาหลักไป15คนนะแล้วไอ้น้องสาวของฉันมันกินไปตั้ง7คนนะครับอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าดาคิชนะเสาหลักไม่ได้แล้วกินไปได้ยังไงตั้ง7คนล่ะครับ คำตอบง่ายมากครับก็มีพี่ชายคอย support นี่ไงล่ะครับมันก็น่าจะมีช่วงที่ช่วยกันสู้จัดการกับเสาหลักแต่ชนะกันแบบนี้ฉันให้น้องสาวฉันกินก็แล้วกันอะไรเงี้ยผมคิดว่าอาจจะไปในทรงนั้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดาคิด้วยฝีมือของเขาผมว่าสเกลก็น่าจะยังไม่ถึงขั้นเสาหลักทีนี้กลับมาที่ไคงาคุกันบ้างนะครับผมไคงาคุเนี่ยตอนนั้นสู้กับเซนิสึแล้วก็พ่ายแพ้กับเซนิสึด้วยฝีมือของเซนอิสึณเวลานั้นนะครับผมพูดถึงแก๊งสามหน่อประมาณนี้ก็ได้นะครับว่าที่จริงเซนิสึอิโนสุเกะและก็ทันจิโร่เนี่ยฝีมือของพวกเขาก็น่าจะมีการไล่เลี่ยกันไปอยู่เรื่อยๆอาจจะมีช่วงที่ว่าคนนี้เก่งกว่าคนนี้นิดนึงคนนี้เก่งกว่าคนนั้นนิดหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะเกิดขึ้นได้แต่ผมเชื่อว่าเขาพัฒนาฝีมือมาด้วยกันฝีมือก็น่าจะอยู่ในเกณฑ์พอๆกันโดยถ้าเกิดว่าจะเอาฝีมือของทันจิโร่ที่จะออกห่างจากอิโนสุเกะและก็เซนิสึไปได้นะผมคิดว่าน่าจะเป็นช่วงการฝึกพิเศษที่เกิดในหมู่บ้านช่างตีดาบที่ว่าเขาไปต่อสู้กับโยริจิรุ่นที่0ใช่ไหมอันนั้นก็คือทำให้เขาแบบเติบโตขึ้นมาได้หน่อยแล้วก็ในช่วงการฝึกฝนกับเสาหลักก็จะมีช่วงที่ว่าทันจิโร่สามารถดันหินในด่านเกียวเมได้ก่อนอิโนสุเกะแล้วก็เซนิสึนะอะไรเงี้ยนะครับฝีมือทันจิโร่เนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าเหนือกว่า2คนนี้แต่ว่าในแง่ของการทิ้งห่างขนาดนั้นว่าโอ้โหทันจิโร่กับเสาหลักเบอร์ต้นๆอย่างเกียวเมอะไรพวกนี้หรือกระทั่งแบบว่าเสาหลักจอมพลังอย่างมิสซิอะไรเงี้ยนะครับผมคิดว่าทันจิโร่อิโนสุเกะและก็เซนิสึนั้นน่ะยังไม่ถึงขั้นทิ้งห่างขนาดนั้นครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าอ้างอิงคำพูดของกิยูที่มีการบอกว่าทันจิโร่ตอนนี้ฝีมือของเขาแข็งแกร่งขึ้นมากน่าจะเรียกว่าเป็นเสาหลักนี้ก็คงไม่เกินจริงนะครับเท่ากับว่าฝีมือของเซนอิสึณเวลานั้นเนี่ยก็คาดว่าน่าจะไปถึงประมาณเสาหลักได้แล้วนะครับแล้วถ้าฝีมือของเขาที่ทัดเทียมกับทันจิโร่แล้วไปเท่ากับคำว่าแข็งแกร่งพอๆกับการเป็นเสาหลักได้แล้วก็เท่ากับว่าฝีมือที่เอาชนะไคงาคุได้นั้นนะก็เป็นฝีมือในฐานะเสาหลักก็ว่าได้เพียงแต่ว่ามันก็ไม่มี airtime เยอะพอเนาะที่ว่าทันจิโร่เซนิสึอิโนสุเกะจะขึ้นเป็นแบบเสาหลักอะไรพวกนี้นะครับแล้วเนื่องจากว่านายท่านก็มาเสียไปด้วยแล้วอย่างนี้นะครับแล้วก็คาดว่าคืนนี้จะเป็นคืนตัดสินว่าในศึกปราสาทไร้ขอบเขตนี้จะต้องเป็นศึกที่พวกเราจัดการกับมุซันให้จงได้อะไรเงี้ยเนาะเรื่องราวการขึ้นเป็นเสาหลักของพวกเซนิสึก็คงไม่มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยด้วยฝีมือของเขาที่เอาชนะไคงาคุได้ณจุดนั้นเป็นฝีมือที่ก็เทียบเท่ากับเสาหลักแล้วถ้ามองย้อนไปนะครับว่าดาคิเนี่ยเขาเคยสู้กับเซนิสึและเซนิสึอิโนสุเกะทันจิโร่3คนรุมคือสามารถเอาชนะดาคิได้ในลักษณะของการตัดคอเฉยๆไม่ต้องคิดว่าต้องตัดคอควบคู่กับกิวทาโร่อะไรขนาดนี้ก็คิดว่าณเวลานั้นที่ยังต้องร่วมมือกับอิโนสุเกะอยู่แล้วพอผ่านช่วงย่านเริงรมมาหมู่บ้านช่างตีดาบแล้วอย่างเงี้ยนะครับผมคิดว่าเซนิสึก็น่าจะเก่งเหนือไปกว่านั้นจนคิดว่ายิ่งเป็นช่วงฝึกฝนของเสาหลักด้วยอย่างเงี้ยนะครับไอการฝึกฝนกับเสาหลักตรงเนี้ยผมคิดว่าขัดเกลาเซนิสึมาให้แข็งแกร่งจนสามารถเดี่ยวๆกับดาคิแล้วก็ชนะได้นั่นแหละครับและผมก็แถมให้เลยว่าฝีมือของเซนิสึณจุดเนี้ยที่มันเป็นจุด peak แล้วเขาเอาชนะไคงาคุได้กลับไปสู้กับดาคิก็คงคิดว่าชนะได้แล้วและยิ่งเป็นรุยกับเอ็นมุนะครับเซนิสึก็เก่งกว่ารุยเอ็นมุณตอนนั้นไปแล้วด้วยเท่ากับว่าฝีมือของไคงาคุนะครับผมคิดว่าด้วยการที่เขาเป็นอสูรใหม่ๆอย่างนี้ฝีมือของเขาน่าจะบวกลบกับดาคิไม่แน่ว่าด้วยประสบการณ์เนี่ยดาคิอาจจะเก่งกว่าได้นิดนึงแต่ว่าด้วยข้อได้เปรียบของการใช้ปราณบวกมนต์อสูรโลหิตนะครับ ก็อาจจะทำให้ไคงาคุเก่งกว่าดาคิก็ได้เหมือนกันและในส่วนตัวที่ผมก็ยังแอบเชียร์ว่าดาคิก็น่าจะเหนือกว่ารุยเพราะฉะนั้นแล้วฝีมือของไคงาคุผมขีดเส้นใต้นะยังไม่เพียงพอที่จะเป็นข้างขึ้นถ้าเทียบกับอสูรข้างขึ้นยุคปัจจุบันครับที่ผมพูดแบบนี้คือด้วยบริบทที่เอาข้างขึ้นลำดับที่6ที่แท้จริงเนี่ยคือกิวทาโร่นะเพราะฉะนั้นแล้วคำตอบนี้มันจะประกอบกับไอ้ chapter ที่2ที่ผมพูดไปนะครับว่าไคงาคุเป็นได้ด้วยการมีช่องว่างมากกว่าจะเป็นฝีมือของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการขึ้นเป็นข้างขึ้นของไคงาคุนะครับแน่นอนว่าฝีมือก็พอมีแต่ถ้าเอาตำแหน่งเทียบสเกลพลังยุคปัจจุบันนะครับผมว่าไคงาคุยังต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะเก่งเท่าข้างขึ้นยุคปัจจุบันได้นะครับผมแล้วท่านผู้ชมแล้วครับผมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับความเก่งของไคงาคุนะว่าเขาเป็นข้างขึ้นได้แล้วก็จริงนะครับแล้วฝีมือของเขาล่ะท่านผู้ชมแบบอยากจะเอาไปเทียบกับตัวไหนมีการวิเคราะห์อะไรยังไงในมุมมองท่านผู้ชมก็คอมเมนต์แชร์ในส่วนของท่านผู้ชมกันมาได้นะครับข้อมูลทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยมันเป็นการยกมาเทียบนู่นเทียบนี่แล้วก็พอเทียบไปแล้วก็น่าจะเป็นอย่างนี้ผมพูดในแง่ของความเห็นส่วนตัวมากกว่าก็แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคิดว่าท่านผู้ชมก็คงมีความเห็นส่วนตัวที่สามารถมาพูดคุยมาแบ่งปันกันได้ขออย่างเดียวนะครับผมใครที่มาพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นนี้คิดว่าคงมีความคิดเห็นที่มันแตกต่างกันออกไปขอแค่อย่างเดียวก็คือพูดคุยกันอย่างสุภาพแล้วก็เคารพความเห็นต่างซึ่งกันและกันด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้และเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ